บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนเขาจะกินเบียร์กันใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมบรรยากาศอย่างนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมาก ไม่ว่าคุณจะเหงา หรือว่าคุณจะอยู่กับใคร หรือว่าอยู่คนเดียว EP นี้ ผมจะมากินตำบักหุ่งให้ดูครับ
โอเคครับ วันนี้ผมจะมากินส้มตำนะครับ ตอนนี้อยู่กับแฟนนะครับ แฟนเขินอยู่ เดี๋ยวผมต้องรีบ <laughs> กินส้มตำกันนะครับ หิวมาก ปูปลาร้าปูปลาร้า ดูดิ หิวข้าวจนมือสั่น ไม่ไหวอะเผ็ด เผ็ดมาก แบตกล้องหมดตะกี้ พูดอะไรไปบ้างลืมไปหมดแล้ว พูดใหม่ไม่ได้ด้วยนะ ปูปลาร้าปูปลาร้า ลุย ตามด้วยถั่วนะครับ ขาปู มีใครเคยกินขาปูบ้างไหมครับ ผมก็ไม่เคยกินหรอกแบบว่าเกิดมาเป็นคนกรุงเทพอะ <laughs> พูดเล่น มันอร่อยนะ แต่ว่ากินเยอะไม่ดีนะครับ ตามด้วยถั่วนะครับ จะหมดแล้ว วันนี้อยากกินส้มตำมาก ไม่ไหวละเผ็ดมากเลย ไก่ก็หมดแล้วนะครับ ลูกชิ้นก็หมดแล้ว ไปแล้วดีกว่า เผ็ดมากสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามผม support ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย หลายๆคนอาจจะดูแล้วทำไมคลิปมันตัดไปตัดมา หรือว่าแบบทำไมไม่ถ่ายตอนกินดีๆให้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ตอนผมกินอ่ะ ผมกดถ่ายแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้กด ผมไม่ได้กด <laughs> ผมลืมกด record ตอนกินอยู่นะครับ คลิปมันก็เลยอาจจะเป็นมั่วๆหน่อย แต่จริงๆก็คือผมก็ตั้งใจตัดให้มันออกมาเป็นอย่างนี้แหละ มันหายไปช่วงหนึ่งมันหายไปเยอะอยู่นะ เพราะว่าผมถ่ายไว้แล้วผมก็กินไปครับ ไปละไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย